Paul ราคามือหนึ่งเป็นแสน
ครับ
ตอนนี้เราจะ
ตอนนี้แม่งเหลือ5
เรียกว่าวิเคราะห์กัน
บาทแล้ว
เหลือ5 บาทจากแสนกว่าบาท
ขูดกีตาร์แพงๆที่แบบคนอื่นเขานั่ง test กัน
ใช่
ถ้างั้นจะเจาะกีตาร์พี่คิดว่าเราเลือกกีตาร์พวกไอ้กีตาร์บาราคูดัสหรืออะไรมาดีไหม
ความรู้สึกจะเป็นยังไง ไม่ได้ครับอันนี้ดีกว่า
ไม่ได้ต้อง Gibson ใช่
นี่กีตาร์อะไรฮะ
Gibson ครับพี่
Gibson
Gibson
เอากีตาร์ Gibson Les Paul มาเจาะ
ใช่ครับดู USA ดูข้างหลังได้เลย
พี่แอนเอาไงดีฮะ
ของแท้ของแท้
ก็ แต่ของห้อยเจาะก็ต้องเจาะ ว่า
เอาจริงพอพี่แอดพี่บอมเจาะปุ๊บเจ้าของอาจจะเอาไปประมูลต่อก็ได้ผ่านมือพี่แอดมา
เอาเหรอ โอเค
บอกว่าไม่ต้องทำแล้วนะเจาะแล้วพอเลย
เจาะแล้วพอเลย
ในชีวิตนี่ไม่เคยทำร้ายกีตาร์เลยนะ
พี่แอดดูแลกีตาร์อย่างดี
เหยียบข้ามยังไม่เคยเดินข้ามเลย เมื่อกี้เนี่ยจะเดินข้ามกล่องกีตาร์ยังไม่ข้ามเลย
อ่า
เดินหลบ เพราะมันเป็นเครื่องมือหากิน
เครื่องมือหากิน Gibson Les Paul พี่แอดบอกว่ากีตาร์เนี่ยแม้กระทั่งจะเดินข้ามกีตาร์ยังไม่เคยเลย
ใช่ใช่ครับ
ไม่มีไม่มีไม่มีครับ
แต่วันนี้ต้องเจาะครับพี่แอด
อ่า
วันนี้ต้องเจาะฮะ
ยังไงวะเนี่ย
มันมีความจำเป็นคือเจ้าของไม่ได้ใช้ตัวนี้มา10 ปีสาเหตุเดียวคือน้ำหนักมันเยอะ
มันหนักเกินไป
ฟังเสียงจำเสียงไว้ด้วยครับ
เราจะยังไงอ่ะเราจะเล่นแบบก็แล้วก็ไอ้นี่ไปเหรอ
เล่นเล่นไปแล้วก็
เราขัดสีเอาสีออกก่อน
ขัดสีมีคัตเตอร์ไหมครับพี่
คัตเตอร์
กดลง
มีขึ้นสูงและลงต่ำ
เดี๋ยวก่อนตอนที่โปรดิวเซอร์บอกอะสูงและลง
สูง สูงและลงต่ำสูงและลงต่ำใครเคยทำดีกรรมนี้ย่อมช่วยหนุนนำใครเคยก่อกรรม
ขอหน่อยครับ
จำเว้นว่ากรรมลิขิต
ใครเป็นคนใจเย็นๆครับ
เพลงใหม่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 
นอนเดี๋ยวเราจะตะกี้เนี่ยเราจำเสียงได้ป่ะไม่รู้นะแต่ว่า <laughs> เราจะเอาสีออกก่อน
โอ้ขูดสีเลยเหรอที่
เอาสีข้างหลังแล้วดูว่าเสียงมันจะเปลี่ยนไหม
เดี๋ยวลอง
โอเค
ตะกี้ได้ยินฟังกัน
เดี๋ยวลองอันนี้ก่อนดีกว่า
เมื่อกี้เราจำเสียงได้แล้วนะพี่อันนะเสียงหนาๆนะครับโบภาคุณครับ
เป็น เอา นั่นออกก็ได้ พูดอย่างนี้ได้
ขอเสียงปรบมือให้คุณยืนยงโบภาคุณครับ
ในชีวิต
ผ่าเค้กผ่าเค้ก
ชีวิตผมก็ไม่เคยนะ
ครับฮะ
แต่ทำไง
ขูดเลยครับอย่างนั้นก็ได้
พี่อันระวังบาดมือนะครับ
ขอแค่ผม
โอ้โห เห็นจ่าจ่า เห็นจ่าจ่านี่ขูดสี Gibson Les Paul นะครับ Les Paul ราคามือหนึ่งเป็นแสน
ครับ
ตอนนี้เราจะ
ตอนนี้แม่งเหลือ5
เรียกว่าวิเคราะห์กัน
บาทแล้ว
เหลือ5 บาทจากแสนกว่าบาทตอนนี้นะครับพี่แอดเอามีดขูดเลยอ่ะจะเลยดูว่า Gibson Les Paul เป็นอันรู้กันว่าน้ำหนักเยอะใช่ไหมครับพี่แอด
ใช่
เอาล่ะ
ตัวนี้4 โล 4ครับช่างแล้ว
คุณยืนยงพาคุณจะขูดตัวนี้จน body เหลือ5 มิลครับ
มัน
เฮ้ยเราทรมานมือพี่แอดพอแล้วพี่แอดเจ็บมือยัง
ตอนตี 5
ประมูลสีในตัวครับ
เหรอ
GPS ขูดไว้
เอาเบเอาเบอูพอยังพี่แอดขูดเดี๋ยวเจ็บมือแล้ว
ได้ครับพอแล้วครับพี่
พอ <laughs>
พอเป็นพี่พี่บอม
อ่ะใครขูดต่อโอ้โหนี่
มาบอม
มันจะเป็นสีเทียนเลยฮะ
นี่คือสีในโตจะเป็นอย่าง
อ๋อ
สีเทียนเป็นเหมือนสีเทียน
นี้ครับพี่ ใช่
นายโต
มันจะไม่เป็นเม็ดฮะ
ห้ามจุดไฟนะพี่จุดไฟปุ๊บลุกเลย
ติดเลยเหรอครับเนี่ย
ลุกแบบเยอะมาก
เนื้อไฟมา
ลองดู
อย่าเพิ่งด่าเขา
ลอง
ไม่ ถ้าลองดูก็ได้ครับนิดนึงจุดได้ครับ ไฟจะลุกแบบเหมือนน้ำมันเลย
อ่ะ นอระเทพมาแสงกล้ามเนื้อดีๆนอมาขูด
พี่นออะไรครับพี่
มาขูดครับ
เนี่ย
ครับ
ไอ้กลับ
พี่บอมขูดนิดเดียว
ไม่พี่แอดแกข้อแกแข็งนะเนี่ยพี่ขูดแล้วมันโอ้โหสถานมันสถาน
เจ็บใช่ไหมพี่นอ
มีขวานไหมฮะ
อย่าใจเย็นๆครับเขาจะแค่ขูดครับ
อ๋อได้พี่
ง่ายกว่านะมีขวาน
นอนนอนเลยนอนนอน
นอนครับ วันนี้มากันครบทีมเลยนะครับ
ไอ้
โดยไม่ได้นัดหมาย
กล้องเห็นหน้าหน่อยกล้องให้เห็นหน้า
สักพักเจ้าของโทรมาบอกว่าส่งมาผิดตัว
กล้องให้เห็นหน้านอน
เห็นไหมพี่เนี่ยกว่าจะขูดได้แต่ละตัว
กว่าจะขูดได้แต่หมายความว่าเวลาจะทำสีเนี่ยกว่าจะขูดสีออกได้นี่ไม่ใช่ง่ายนะครับ
ปกติผมใช้น้ำยาลอกสีครับ
อ๋อครับผม
จะง่ายกว่านี้
มันจะเห็นได้เห็นไม้เลยใช่ไหม
แต่มันจะอันตรายผมก็เลยไม่เอามา แต่นี่ขูดได้ดูว่าถ้าขูดแล้วเป็นอย่างนี้คือ สี
พอแล้วนะ
ในโตจะเป็นอย่างนี้ครับ
อืมครับ
เนี่ยสีในโตจะเป็นอย่างนี้
ขูดในโตเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยผมจะนั่นให้ดู
อ๋อนี่ขูดถึงเห็นเนื้อไม้เลยนะครับแสดงว่าสีนี่มีหนาพอสมควรนะครับ
ใช่ใช่ หนาครับพี่
สีนั่นแหละที่ทำให้กีตาร์มีเสียงที่แตกต่าง
ใช่ครับ
ไอ้พอ
ขอทางนี้หน่อยครับไมค์
จอห์นเลนนอนเนี่ยเคยเอากีตาร์เนี่ยไปลอกสีหมดเลย
จับให้ผมหน่อย เบนจับอันนี้ผม
แล้วเขาก็พูดว่ากีตาร์ที่ดีที่สุดคือกีตาร์ที่ไม่ต้องทำสี
ใช่ครับเหมือนจอห์นเมเยอร์ทำ
อ่าฮะ
Black One มาครับพี่
อ่าฮะ
หลักการเดียวกันเลยจอห์นเมเยอร์อยากได้แบบ SRV Number One
โอเค
ก็เลยทำ The Black One มา
แสดงอยู่นี่คือช่างอูครับ
ใครเป็นเจ้าของกีตาร์เนี่ย โง่ชิบหายเลย
ดูอยู่
เป็น
ติดกับช่างอูคือช่างพันแสงครับ
ครับผมลมช่าง
แล้วก็มีศิลปินที่เราจะมาช่วยกันดูกันมี3ท่านพี่แอด
เป็นจากขีพยานนะ
พี่
คือพยายาม
ยงโอภากุลพี่เอ็ดดี้สุเทพปานพันธ์นรเทพมาแสงจากพอส
นอนด้วย
นะครับ
ผมพอไหม
ไอ้ดอมมันก็มาขูดอยู่เมื่อกี้นี้ฮะ
หรือว่าอีกหน่อยไหมอี
สักขีพยาน
เบียร์แล้วมันลงพี่แอดชนหน่อยครับเล่นสิ
กลองไหมลองไหม
ขูดเสียงออกไปแล้วเสียงเป็นยังไงลอง
โอ้โห
ยัง
ต่างไหม
ไบรท์เลยนะโลหายเหมือนที่ผมบอกนะ
โลหาย
โลหาย
ไอ้นี่ได้ยินอึม
นี่คือ
เมื่อกี้
ผมเปิดทุกอันหมดแล้วผมใช้พิกอัพผสมแล้วก็เปิดทุกอันเหมือนเดิมนะเปิด
โอ้โหมันใช่ไหมเนี่ย
มัน
โลหาย
โลหายขึ้น
พี่ลอง อีกอันที่มีผลขูดคอครับพี่
คอก็มี
เอาคอมีผล
เมื่อกี้เราเล่นกันอ่ะได้ยินเสียงจ่าๆอ่ะได้ยินเสียงหนาๆอึมๆผมพี่แอดพี่เอ็ดดี้นั่งฟังอยู่นะพี่แอดเนาะ ขูดไปเนี่ยคุณอาจขูดไปไม่เยอะนะ ก้นมันก้นเสียงหายไปแล้ว
ใช่ก้น
อุบอุบอุบหาย
ดีดแรงสุดเนี่ยมันได้เท่านี้นะเดี๋ยวลองเปิ
อ่าฮะ
ตรงไหน
ดด้านบน
อ่า
เปิด dynamic
ตรงไหน
เปิด dynamic แล้วเหรอวะ
ช่วงประมาณนี้
อ๋อครับ
ด้วยวิธีการ
เอาตรงนี้ออก
ขูดเหรอ
ใช่ขูดฮะ
โอ้โหขูดอีกแล้วครับ
ขูดตะกี้นี้
ขูดอีกแล้วครับ
มา
เมื่อกี้โอ้โหดีใจ
เมื่อกี้ว่าช่างมา
ขึ้นขึ้น
54 แล้ว
โอ้โห
โคตรดีใจเลย
โคตรดีใจ
3 เดือน
3 เดือนน้ำหนักไม่ขึ้นสักทีนะครับพี่แอดครับ ได้ยิน
ทำไมเธอ ไม่ใช่เดี๋ยวจับนี้
อ๋อครับครับครับ อ๋อ
คนละมีด
นี่ใครเป็นช่างเนี่ย dynamic จะเพิ่ม
ตามคาดหวังไว้ว่าเมื่อถ้าขูด top หน้าตรงตำแหน่งนั้น dynamic จะเพิ่ม
ใช่มันคือมันจะเป็นฟองมากขึ้น
โอเค
มันจะไม่เป็นเม็ดอ่ะการเป็นเม็ดจะถูก
อ่าฮะ
drop ลง แล้วเวลากระเพื่อมก็พรึดพรึดเหมือนกีตาร์โปร่งมากขึ้นอ่ะเนี่ย
เอาแล้ว
เสียงโปร่งมากขึ้น
สนุกเว้ย
เดานะเนี่ย
เดา
อ่ะนะ
มา
กีตาร์โปร่งมากขึ้นไหม
สองผู้ยิ่งใหญ่ ใครๆรู้จักดี นักเลงเอพี ใครๆก็นับถือ โอ้ยนี่ คอร์ดมันพาไปเรื่อยเลย เบนนี่รู้สึกแล้วมันจะมีแบบประกายหน่อยๆ
มันจะโปร่งๆแต่ว่ามันจะเริ่มเสีย
อ่าฮะ
character Les Paul แล้วนะ
เสีย character Les Paul แล้ว
รู้สึกไหม Les Paul มันต้องแบบปืนๆอ่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
ความแน่นมัน
เนี่ยมันเป็นปืนอ่ะ มันโปร่งเลยเหมือนกีตาร์โปร่งมากขึ้นแล้วเนี่ยเปิดทุกอย่างสุดเหมือนเดิม
อ่าฮะอ่าฮะอ่า
มันเกิดความมีกีตาร์โปร่ง low ยิ่ง
เบน sound อย่างนี้พวกบลูส์ใช้ไหม
มันไอ้นี่ไปฮะมันลอยไป
มันลอยไป
ลอยไป
ใช่มันลอยไป
เล่นบลูสักครึ่งเพลงให้ฟังกับ sound ลอยๆแบบนี้หน่อย
เอา
บลูแบบฝรั่งเลย
ฝรั่งชาติไหนพี่
อเมริกัน
อ๋อมีกัน
ผิวดำ
เอา
ผิวดำ
เอาบีบีคิงกับปู่มึงอะ
ใช่เลย
ปู่เองอะปู่เองอะนี่หลาน
อ๋อนี่หลานอ๋อนี่หลานอ๋อหลานอ๋อ
ปู่
โดนเลยอันนี้โดนเลยอ่ะ
โอเคหลานปู่ หลานปู่บีบีคิงเชิญนะ โอ้โห
เนี่ยเหมือนไหมเหมือน
ชอบ
เหมือนปู่เลยนี่หว่า ปู่สอนมาดี
เรียกร้องหน้าดู
ลูก
Papabenz ครับและสุเทพปานพันธ์ครับ ไหนๆก็มาแล้ว เมื่อกี้คุยว่าคนไทยบอกมันชิบเลยครับ คุณไม้เอ็มบอกว่าผมมีกีตาร์อยากให้พี่แอ๊ดขูดมากเลย ยุ่งเลย
เอาแล้ว
ยุ่งเลยเฮ้ย
ทีนี้ไม่ขอลายเซ็นเบียร์แล้ว
รับจ้างขุด
เอามีดมาเลย
รับจ้างขูดครับ คุณยืนยงโอภาคุณบอกจะรับจ้างขูดอ้าวมีมากันใหญ่เลยครับ โอ้คุณคาวินเหรอครับบอกโหขูด Gibson เลยเหรอครับพี่
ออกแล้วพี่แอดออกแล้วออกแล้ว
นี่เลย Gibson เลย
Gibson เลยครับ
ได้รู้ไว้
เอาละเป็นเรื่องกันใหญ่เลยครับ
มันรู้บ้าง
พรุ่งนี้ผมตกงานเลยพี่
พี่
ลูกค้าบอก cancel หมดเลยให้พี่แอดขูดให้
กลับกลายเป็นต้องเป็นข้อมือพี่แอนนะครับ เพราะว่าผมเองผมขูดเมื่อกี้โอ้โหนิ้วเจ็บมากข้อไม่แข็ง
ต้องแข็งแรงมากครับพี่ถึงจะนั่นได้พี่แอดแข็งแรงมาก
ต้องข้อแข็งครับ นี่แหละครับ ต้องสมกันแล้วครับที่เป็นเด็กอุเทนติดกับจุฬาครับผม
อ่า
ครับผม
เดี๋ยวผมขูดเพิ่มให้ ครับโทษเดี๋ยวมัน หล่น
เอาละ
โอ้นี่พี่แอด
อ่ะ
เป็นยังไงกันต่อเดี๋ยวรู้กันครับ
ได้แล้วครับพี่ โอ้ยขอบคุณมากครับพี่
ยอด
ขูดคอ น้องๆบอกว่าพอขูดคอเสร็จแล้วเนี่ย โอ้โห เอาจนถึงเนื้อมะฮอกกานีนะครับ
ใช่ครับ
พรุ่งนี้ปุ๊บซักผมดีกว่าบ้านผม
เดี๋ยวดูดได้พี่
อ๋อเหรอ
อันนี้มันเป็นฟิลขูด
คุณชลธีบอกขูดเลยขูดให้เจอเลขครับ
พอไหมพอแล้ว เดี๋ยวขอไอ้นี่หน่อยครับพี่
มี สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าเกิดว่าพูดให้เป็นเชิงแบบพอจะเห็นเป็นนามธรรมได้ก็คือว่าคำว่าลั่นก็คือว่าเสียงมันจะกระจายขึ้น
มันจะคมขึ้น
โอเค
แหลมขึ้นแหลมขึ้นอะแหลมขึ้น
แหลมขึ้นแหลมขึ้น
แหลมขึ้น
แหลมขึ้นแหลมขึ้น
มีปลายเยอะ
มีปากกาเลย
ใช่
อืม
แต่ว่าจะบางลงแล้วก็ไปโฟกัสปลายแทน
อ๋อโอเค
กีตาร์ของน้องนิวพี่แอดเซ็นให้เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยครับมาต่อกันครับเพื่อนๆครับ
โอเค
ลุยกันต่อครับ
เดี๋ยวสักพักมีคนให้ราคา120,000ตัวนี้ ปล่อยเลย
สนุกแล้วครับ
เหมือนเดิมเปิดทุกอย่างครบแล้วก็เป็นปิกอัพผสมเหมือนเดิม
เอาละครับ ครับ
นะ
มีทแวงหน่อยนะ
แหวง
ปลาย
มันจะเหมือนสตัดไปละ
จะเป็นสตัดไปแล้ว
เด้ง
โลน้อยลงด้วย อันนี้ โลเริ่มน้อยลง
โลน้อยลง
แต่ว่าความเบลอน้อยลงด้วยนะความเบลอก็น้อยลงมันเริ่มเม็ดเป็นเม็ดมากขึ้น
ไม่น่าเชื่อว่ากีตาร์เนี่ย sensitive จริงๆนะครับเพื่อนหมายความว่าทุกๆส่วนในของที่เอาองค์ประกอบของกีตาร์นั้น
ครับ
ล้วนแต่มีผล
ใช่
กับเสียงทั้งสิ้นนะฮะ
ทีนี้ต่อไปคือส่วนที่ต้องห้ามที่สุดทุกทรงก็คือตรงนี้
ลองขูดไหม
ถ้าออกเมื่อไหร่ห่วยทันทีตรงเนี้ยห่วยทันที
อ่า
โอ้โหอันนี้น่าจะ
ห่วยทันทีตรงเนี้ยห่วยทันทีเลย
อย่างนั้นเลยวะ
ใช่
ว่าไม่ต้องทำสีแล้วเอาแบบนี้เลย ถ้าเป็นผมผมก็เอาแบบนี้เลยนะเอาเป็นรอยขูดพี่แอด
เอาจะจบตรงที่ตรงนี้เหรอวะเนี่ยว่าขูดแล้วไม่น่าเชื่อเลยครับทุกส่วนมีความสำคัญแค่ขูดชีวิตเปลี่ยนคุณกรกฎกล่าวนะครับ
เปลี่ยนไปทางไหน
คุณชนกบอกว่าเจ้าของน้ำตาไหลเลยครับ5555พี่เบนซ์เปลี่ยนอะไรนะคาปาอะไรนะ พี่เบนซ์เปลี่ยนคาปา
บับเบิ้ลบี เปลี่ยน
ยังไงเนาะเอาละพี่แจ๊คขูดแค่นี้ก็พอแล้วครับ
อันไหน เดี๋ยวผมขูดฮะ
มือพี่แอดนั่น
เดี๋ยวพี่แอดเล่นกีตาร์เจ็บมือ
ครับครับใช่ครับใช่
ฝากจับหน่อยครับ
พี่แอดให้เกียรตินะครับขูดมาทุกตำแหน่งแล้วครับตอนนี้นะครับ
เบนซ์เอามือนี่ออก พี่แอดขูดยังไงนะครับ
เป็นยังไงต่อครับเดี๋ยวเราจะรู้กันครับ บัวมาซ่อมกีตาร์กับพ่อมา
มาแล้ว
เอาละ
ทำไมรอยปุ่มมันเยอะจัง
เราจะขูดกีตาร์เพื่อทดลองเสียงกันบัว เอาละ
เด็กๆเขาจะเล่นซนลูก
หนูเป็นผู้ใหญ่อยู่เฉย
เด็กอ้วน
เด็กอ้วนก็เล่นซนกัน
เอาวันนี้วาดรูปลุงแอดกัน
พอไหม
โชว์ยัง
ได้
เดี๋ยวขอลึกๆสักแผลหนึ่ง
ขูดจนถึงเนื้อไม้เรียบร้อยครับ
ขอดูดฝุ่นนะครับพี่
โอเค
แต่จริงๆมันไม่ถึงรองพื้นใช่ไหมโอ้เนี่ยตอนนี้มันไม่ใช่ไม้จริงๆหรือว่าถึงแล้ว
ไม้แล้วเนี่ยไม้
เอาถึงแล้วใช่ไหม
อ่ะ
แล้ว
ดูดฝุ่นบัวดูด ที่เป่งเยอะ
ห่วยแตกอีกอันนี้ห่วยแน่นอน
สุดท้ายเบนบอกว่าจุดนี้จุดเขาเรียกว่า
คือต้องห้ามกีตาร์ทุกทรง
กล่องหัวกล่องดวงใจ
ของทุกทรงทุกแบบกีตาร์โปร่งกีตาร์ทุกอันตรงนี้
ของทุกทรงทุกแบบบัวมาอยู่ใกล้ๆพ่อ
น้องงงเลย
คือจุด สำคัญอ่ะดูนะ ลอยป่ะ
ไม่มีอะไรเกิด แล้วตอนนี้น้ำหนักเสียงไม่เหลืออะไรแล้ว
เบลอเบลอฟังคือฟังโน้ตไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
มันไม่โฟกัสแล้ว
นัวไปหมด
ใช่เบลอ
นัว
เนี่ย
ไม่มีเม็ดโน้ตให้เลย
ไม่มีโน้ตลอยถูกต้องตรงนี้คือจุดสำคัญมาก
ประกายหายไปเลยพี่
ประกายหาย
ใช่ตรงเนี้ย
มันจะเบลอ
เบน ในกรณีที่
ครับ
Gibson เนี่ย
ครับ
ถ้ามันเป็น natural หมายถึงว่ามันไม่ทาสีมันไม่อะไร
ครับ
อ๋อมันไงมันก็มีสีพี่นะจะลอกคืนสีใช่ไหม
สีเป็นด้านครับแต่บางๆครับครับพี่
อ๋อเหรอ อ๋อ
natural
กีตาร์นี้ก็จบแล้วเพราะว่าตรงนี้จบ
มีสวรรค์ทะลวงครับโอ้โห
เปิด
สะใจโอ้โทษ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 เกร็ง เกร็ง เอามา
เดี๋ยวผมตอบเบาๆ
ตอบไปเลยไม่เป็นไรหรอก ตอบไปเลย
พี่เจสจอดดูไหมครับ
เป็น
ระวังมือพี่แอดนะครับกด
แนวนอนหรือแนวตั้ง
อูดูพี่แอด โอเคผมจับแน่ เอียงซ้ายเอียงขวาหน่อยก็ได้พี่ น่าจะกินเรา
วงรอบ
ได้แล้ว เอียง
โอ้โห
ด้านเอียงไปด้านนะ เพียรับงานช่างไม้แล้วเป็น ได้ครับได้เยอะเลยครับพี่ เสียเจาะเอง
โอ้กินไม้ลึกมากครับ นี่คือเจาะ Gibson Les Paul ครับ
ลงไปได้จนสุด เลยครับ
พี่แอดเป็นคนเจาะเองครับ
ครับ
โอ้โห โอ้
ได้แล้วครับ
ใส่แจ็คข้างบนได้เลยอย่างนี้
เดี๋ยวรู้แจ็ค อะไรพี่ลองดู
สะใจมากครับเพื่อนๆครับนี่พี่แอดเจาะลึกเหมือนกันนะครับพี่แอด ลงไปลึกฮะ
ที่จริงได้ลึกลึกลึกได้อีกครับ
ได้ใช่ไหม
เอาอีกเหรอฮะ ยังลึกไม่พอนี่ลงลึกลงไปพอสมควรฮะจะเอาอีกเหรอฮะ
ได้อีก
เพื่อนๆนี่คือ Gibson Les Paul นะครับเจาะฮะ
ไว้กับดอก ก็ได้ครับพี่ ได้เยอะเลยครับ โอ้ได้เยอะเลยครับที่
เจาะ Gibson Les Paul
จริงลง โอเค
สุดด้านปลายสว่านเลยพี่แอดเจาะที
จุดได้แค่นี้โอเค test ดูไหมรูเดียวหรือว่าหลายรูเลย
อ่ะลองดู
ลองดูก่อนก็ได้ครับพี่
โอ้พี่แอดสุดปลายสว่าน
เอาอยู่ไหม
เดี๋ยวผมเจาะให้ก็ได้เดี๋ยวพี่โดนมือพีเอสไม่ใช่เหรอ
เอาแล้ว ฝั่งไหน
เจาะไปเรื่อยๆเลย
ตรงนี้นะครับพีเอส
เจาะไปเรื่อย
เอาฝั่ง
เอาอีกฮะ
อยู่ฝั่งนู้นไหม
โอ้โหเฮ้ยมันเจาะกันจริงจังที่ไหนเลย
ๆเดี๋ยว มันถ้าจะเจาะ
หรือเจาะนี่ไงก่อน
ยอดผู้ชมเพิ่มเลยว่ะตอนนี้แล้วตอนเจาะเนี่ย
ตรงนี้ไหมครับพีเอส ถี่ๆเลยก็ได้ครับ
ตอนนี้ 627
การทำลายล้างมีผลครับ
มันอยู่ที่ว่าเราจะ
ครับตอนนี้ดูกัน
การทำลายล้างมีคนชอบ
ให้น้ำหนักเขาเบา
คนชอบ
มากเลย
แค่ไหน
มากเลยฮะการทำลายล้างเนี่ย
ถ้าเบาหน่อยก็ทีหน่อย
คุณอดิศรบอกเสียดายมากครับ
จุลฟิน
โอเค
วันหลังพี่แอดไปคอนเสิร์ตพกสิวไปด้วยนะครับเผื่อแฟนคลับต้องการให้ขูด เห็นเจาะแล้วจะเป็นลมโอ้ไปกันใหญ่แล้ว
ขออีกรอบครับพี่บอล
โลกใบนี้มันต้องมีคนบ้าๆแบบนี้ มันถึงจะมัน
ลองนะพี่บอก
สะใจจริงๆครับ เห็นได้ชัดว่ารูที่เจาะลึกมากนะครับ สุดปลายสว่านอ่ะ ถือละ เอาขึ้นมา ได้ ต่ออีกครับ
ไม้ไปลงลึก
สุดปลายสว่านครับ
ครับ ร่วมมือร่วมใจกันทำลาย
ร่วมมือน้ำใจครับ
เอาเสร็จ
เอามา
แล้วก็ลอง
เบน
เลยป่ะ
test ลองดู
ลองเลย เสร็จแล้วก็ลองใช่ไหม
มันชิบเป่งหรือว่า
ลองเสียง
ไปกันใหญ่แล้วตอนนี้
ใช่ไหม
เวลาเราไลฟ์ร้องเพลงคนจะไม่ค่อย
อ๋อ
สนใจเท่าไหร่นะครับตอนพูดไหม
พี่บอมดูอันนี้หน่อยครับ
ครับ
คือตัวเนี้ยมันมีการ chamber มาแล้วนะครับพี่ มันมีการเจาะรูกลมๆอย่างนี้มา
โอ้ยขนาดยังหนักเลยเนี่ย
อ๋อข้างบนใช่ไหม
เนี่ยมี chamber มาแล้ว
โลน้ำหนักใช่ไหมอืม
ใช่ครับคือเจาะเมาส์กันนี้มาเป็นรูรูรูอย่างเงี้ยรูเหมือนรังผึ้งอะครับเจาะมาแล้วด้วย
โอ้โห
ดู
นี่ขนาดเจาะแล้วยังหนักเลยครับพี่
นี่ขนาดเจาะแล้วมันยังหนัก นี่มันเจาะมาแล้วนะ
เจาะมาแล้ว
เหรอครับ
มันเจาะ
ใช่ครับ
อ๋อใช่
มาแล้ว
เจาะมาแล้วเนี่ยมันจะเจาะตึ๊บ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 เป็นรูเยอะๆครับ
มันเจาะ แต่ว่ามันเจาะไม่ลึกแต่มันเจาะไม่ลึก
เสียงนี่ไม่เหลือ character กีตาร์แล้ว
ใช่
คอร์ดเขิดโน้ตเนิร์ดเบลอหมด
เบลอหมด
เจาะอันนี้ไปอีกจะเป็นยังไงฟังครับ
ขึ้น จะขึ้นไหม
เพราะอะไรอ่ะ แปลกนะครับพี่แอ๊ดแปลก แปลกไหมครับ เมื่อกี้เอาใหม่นะเมื่อกี้เบนมันถูกที่ผมจะตกใจมากเลยเสียงกีตาร์หมดกันเลยไม่มีอะไร
ไปหมดแล้ว
อืม
อันนี้เหมือนกับไปกินยาแก้
อืม
หัวโน้ตชัดขึ้น
อะไรวะงง น่าตกใจ
แต่ว่ามันแบนลงนะ
มีมันนี่
มันแบน คือความเบอร์มันเท่าเดิมแต่ว่ามันแบนลงมันก็เลยกลายเป็นกระชับขึ้น
อ๋
ทำให้มันฟังไม่โฟกัสอ่ะพี่
มันกระชับขึ้นมันแบนลงแต่มันกระชับขึ้น
อ
ถ้าเอาผ้าอุดก็จะได้อีก sound หนึ่ง
ว้าวสนุกละ โอ้จบกันกีตาร์ทั้งหมดในโลกนี้นะฮะในวันนี้ครับเอาผ้าอุดครับผม
เอาฝอยขัดหม้ออุดก็มีพี่
ครับผมแล้วครับ
ใช่สกอตไบรท์มันมีใช่ไหมที่มันเอาสกอตไบรท์มาลองใต้นี้มีคนทำ
พี่ มีเอา สกอตไบรท์ลองใต้ปิกอัพก็มีผลกับเสียงครับพี่
ใช่ลองใต้ปิกอัพ ใช่
ครับ
มันโมกัน
ฝรั่งทำมันเยอะเหมือนกัน
นี่ Gibson Les Paul นะครับผมบอกเพื่อนๆอีกทีนะ เอาผ้าอุดฮะ
ขูดหัวดูข้างล่างเป็นบารากูด้าครับ
เจาะแล้วผ้าอุดครับผม ดูซิเป็นยังไงเจาะแล้วเอาผ้าอุดครับ
เอาผ้าอุด
เสียง โลมา
โลมาให้หน่อยนึง
เดี๋ยว
โลมา
โลมาหน่อยนึง
ไม่มีโลโลไม่มี โลไม่มี เออ
ขายครับ5ไปละ500เพิ่มโล
มีคนบอกว่าคนไทยสุดยอด
ใช่ครับอ๋อไม่ใช่คนไทยนี่ไม่ใช่คนไทยครับ
อ๋อไม่ใช่ฮะ
แอนโทนีครับแอนโทนี
เอนโทนี
แอนโทนีครับส่วนเบนซ์ Papabenz จาก
คูบอล
คู่บอก
คูบอลครับผม
ฝรั่งเศส
ใช่ครับผมไม่อยากเชื่อครับแล้วดูสิครับวันนี้จากกีตาร์หนึ่งตัวแสดงว่าที่เราได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วครับ